ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาของดีมาอีกองค์นะครับพี่วินเพื่อนครับ เป็นพระปั๊มหลวงพ่อทวดหรือว่าหลวงปู่ทวด วัดช้างให้นะครับพี่วินเพื่อน พระปั๊มปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับโอ้โหปี สองพันห้าร้อยห้า นี้ก็ เมื่อหกสิบปีนะครับผมหกสิบปีผ่านมาแล้วครับหกสิบ เศษๆนะครับพี่น้องครับหกสิบเศษๆนะครับหรือว่าหกสิบกว่าปีผ่านมาแล้วนะครับอายุของพระนะพี่วินเพื่อนครับ เป็นพระเนื้อทองเหลืองลมดำนะครับเนื้อทองเหลือง ลมดำนะครับ บล็อกตัวทอใหญ่นะครับหลังตัวหนังสือใหญ่นะครับพี่วินเพื่อนบล็อกตัวทอใหญ่หลัง ตัวหนังสือใหญ่ แล้วก็จะมีเส้นแตกนะครับเอกลักษณ์ของรุ่นนี้คือ เส้นเสาอากาศที่เรียกกันว่าบล็อกเสาอากาศนั่นเองนะครับก็จะมี เสาอากาศอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนกับเสาอากาศที่เขาเรียกกันก็เหมือนกับ เป็นตำหนิของพิมพ์ทรงนะครับพี่พินเพื่อนครับ นี่ครับ มาลงให้พี่พินเพื่อนรับชมกัน เป็น พิมพ์หลวงพ่อทวดหรือว่าหลวงปู่ทวดนั่งประทับบนฐานบัวบนบนกีบบัวนะครับ นั่งพิมพ์ทรงขัดสมาธิเพชรนะครับ พิมพ์ทรงขัดสมาธิเพชร นะครับเนื้อสวยงามมากนะครับพี่พินเพื่อนเป็นพระปั๊ม นะครับพระปั๊มเราก็พิจารณาดูนะพี่พินเพื่อนส่วนตัวผมก็พิจารณาดู กระแสโลหะนะครับแล้วก็พิมพ์ทรงอันดับแรกคือพิมพ์ทรงนะครับพระปั๊มรุ่นนี้ จำนวนการสร้างว่ากันว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน องค์ นะครับ หนึ่งแสน นะครับพี่น้องครับโอ้ถือว่าสร้างเยอะนะครับ อ่านะครับตามที่ดูใน ข้อมูลการสร้างว่ากันว่า หนึ่งแสน หนึ่งแสน กว่าองค์นะครับอ่าครับ หนึ่งแสน กว่าองค์ประมาณนี้นะพี่วินเพื่อน นะครับจะมีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก นะครับถ้าเป็นหลังตัวหนังสือหรือว่าบล็อกเสาอากาศจะมีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก องค์ที่เห็นอยู่นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พี่พินเพื่อนพิมพ์ใหญ่ทองแดงลมดำ นะครับพระปั๊มเราก็ไม่ได้ดูอะไรมากมายหรอกครับ เราก็พิจารณาดูนะครับผมพระปั๊ม ดูพิมพ์ทรงนะครับอันดับแรกก็ดูพิมพ์ทรง นะครับแล้วก็ต่อมาก็ดูกระแสโลหะครับพี่เพื่อนผมจะดูแบบนี้นะครับกระแสโลหะของทองแดงลมดำ พระผ่านมาหกสิบนะครับผมหกสิบปีขึ้นแล้วนะครับหกสิบเศษแล้วนะครับพี่เพื่อน นี่ครับเป็นพระปั๊มนะครับตรงผมจะดูตรงตรงจุดนี้ครับตรงหูของท่านนะครับหูด้านขวาของท่านจะมีรอยเหมือนกับรอย รอยปั๊มคูดเห็นไหมครับ ตัวปั๊มเหมือนจะจะเป็นรอยคูดนะครับถ้าเป็นพระสมเด็จก็จะเป็นรอยขูดรอยคูดนะครับเนี่ย ลึกลงไปนะครับตรง ศีรษะของท่านเห็นไหมครับเหมือนกับรอย เป็นหลุมเป็นร่องลงไปนะครับรอยรอยขูดรอยขูดรอยคูดนั่นแหละครับนี่ครับ อ่าครับเกิดจากเครื่องปั๊มนะครับได้กระแทกปั๊มออกมา แล้วก็เส้นขอบขอบนะครับตรงขอบขอบที่ วงแขน นะครับ วงขาต่างๆนะครับขอบขอบเห็นไหมครับขอบขอบปั๊มจะมีเหมือนกับเส้น เหมือนกับเส้นอะไรล่ะเขาเรียกเส้นรัศมีหรือว่าเส้นเส้นขนแมวเขาแล้วแต่จะเรียก นะครับมันจะเป็นเส้นวิ่งรอบเต็มนะครับนะครับเส้นเส้นวิ่งรอบเต็มอันนี้เกิดจากเครื่องปั๊ม หรือว่าตำหนิแม่พิมพ์นะครับที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้นมา ให้ได้ดูออกเป็นอย่างนี้เหมือนกับเป็นเส้นรัศมีนะครับวิ่งรอบเห็นไหมครับ นี่ครับ คมชัดนะครับดูมีความคมไม่เบลอนะครับพระไม่เบลอ ตามร่องลึกๆก็จะมีความลึกอยู่นะครับมีความคมนะครับ ใบหน้าหลวงปู่ก็จะประมาณนี้นะครับพี่วินเพื่อน นี่ครับ เนื้อลมดำนะครับสวยงามมากยังกับเนื้อประหลอด นะพี่วินเพื่อน ตรง เศียรของหลวงพ่อก็จะเหมือนกับ เหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรล่ะปั๊มซ้ำเหมือนกับปั๊มซ้ำนะครับเป็นเหมือนกับมีเงานะครับพี่วินเพื่อน เหมือนกับเส้นเงานะมาครอบ หูด้านซ้ายด้านขวาของท่าน ที่บางคนบางท่านก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับ เป็นกับสะเบ้าอะไรล่ะเหมือนกับสะเบ้าว่าอย่างนั้น ตรงนี้ก็มีนะครับจะมีเส้นเป็นรอยขูดเหมือนกันนะครับอยู่ตรงหูด้านซ้ายหลวงหลวงปู่นะครับจะเป็นเหมือนกับรอยขูดนะครับรอยขูดอันนี้เกิดจากเครื่องปั๊ม นะครับ อ่ามาส่องดูเนื้อหามวลสารเนื้อในกัน นะครับกระแสโลหะ พระหกสิบปีแล้วนะครับเนี่ยปีศูนย์ห้า โอ้โหผมยังเกิดไม่ทันพี่น้อง อ่านะครับดูพิจารณาไปอย่างนี้แหละ อ่า พระแท้หรือว่าพระไม่แท้อยู่ที่ตัวเรานะครับ ผมเชื่อว่าอยู่ที่ตัวเราไม่อยู่ที่ตัวเขานะครับพี่น้อง พระแท้นี้อยู่ที่ตัวเรานะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าพระองค์นั้นเป็นของใครนะครับเห็นไหมครับ กำลังเป็นข่าวกันอยู่นี้นะครับ เชื่อว่าองค์นั้นเป็นของใครนะครับมันไม่ใช่อยู่ที่พระนะครับมันอยู่ที่ตัวของบุคคล นะครับพี่น้องครับ พระแท้ไม่แท้อยู่ที่ตัวบุคคล แล้วก็อยู่ที่ว่าเป็นพระของใครแค่นั้นเองครับพี่เพื่อน นี่ครับตรงทอทหารใช่ไหมครับก็จะมีเส้นแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่เส้นแตกนะครับผมว่าเป็นเส้นลักษณะออกเป็น เหมือนกับตำหนิพิมพ์นะครับของรุ่นนี้ครับพี่วินเพื่อน ทอใหญ่นะครับเห็นไหมครับ ตะแคงนี้เส้นอยู่หน้าแข้งหลวงหลวงปู่เห็นไหมครับหน้าแข้งด้านซ้ายหลวงปู่มันจะมีเส้นเฉียงเฉียงลงมา ยาวเลยครับเฉียงเฉียงลงมา วิ่งซ้อนๆกันมา ตรงทอทหารก็จะมีแบบนี้พอ เห็นได้ชัดนะครับตรงทอทหารเห็นไหมครับ ทอทหารก็จะไม่เบลอนะครับพี่น้องมีความคมอยู่นะครับพี่เพื่อน นี่นะครับ กีบบัวก็จะมีความคมล่องลึกนะครับพี่เพื่อน นี่ครับแล้วก็พิจารณาดูอย่างนี้ ส่วนเม็ด ตรงที่ ศอกข้อศอกของหลวงพ่อหลวงปู่นี้ไม่ไม่รู้เกิดนี้เกิดจากการกระแทกปั๊มหรือเปล่านะพี่วินเพื่อนครับ อาจจะไม่เป็นเหมือนกันทุกองค์ นะครับอาจจะเป็น ผมสันนิษฐานว่านะครับเวลาปั๊มไปนานๆไม่ใช่ปั๊มแค่หลักร้อยนะครับ ว่ากันว่ารุ่นนี้สร้างหนึ่งแสนขึ้นนะครับผมหนึ่งแสนกว่ากว่านะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าข้อมูล เท็จจริงประการใดนะครับแต่เช็คดูแล้ว ประวัติการสร้างบล็อกเสาอากาศมีสองพิมพ์พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก นะครับบอกว่าสร้างหนึ่งแสนขึ้นนะครับพี่วินเพื่อน สร้างหนึ่งแสนขึ้นว่าอย่างนั้น ผมมาพิจารณาดูแล้วว่าเวลาปั๊มนะครับปั๊มไปนานๆ อาจเป็นไปได้ไหมที่ เศษโลหะจะติดค้างบนแม่พิมพ์นะครับ เศษโลหะ นะครับผมเศษโลหะหรือว่า กระแสโลหะที่ติดบนเกาะบนแม่พิมพ์ปั๊มไปนานแล้วก็ไปปั๊มองค์ต่อไป นะครับก็เลยทำให้เกิดเป็นเม็ดแบบนี้นะครับอยู่ข้อศอกหลวงพ่อ เห็นไหมครับเนี่ยอยู่ที่ข้อศอกหลวงพ่อจะเป็นเหมือนกับเม็ดเกิน ถ้าเป็นพระผงก็จะเป็นเม็ดไข่ปลาว่ากันว่าอย่างนั้นนะพี่เพื่อน ก็อาจเป็นไปได้นะครับพี่น้องครับก็อาจเป็นไปได้ แต่รอยขูดเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับนี่ตรงหูด้านขวานี่ นี่ครับตรงขมับหลวงพ่อเนี่ย เป็นรอยขูดรอยลึกลึกลงไปครับเหมือนกับ แม่พิมพ์นะครับผมแม่พิมพ์มีแบบเขาทำตำหนิพิมพ์ไว้นะครับให้เป็นร่องขูดแบบนี้ ทั้งสองข้างนะครับมีทั้งสองข้างเลย นะครับเนี่ย เหมือนกับเราฝานนะครับใช้มีดฝานตะกั่วอย่างนั้น พระองค์นี้มีน้ำหนักนะครับพี่เพื่อนน้ำหนักมีน้ำหนักพอสมควร มาดูด้านหลัง นี่ด้านหลังครับ อักขระยันนะครับตัวนะก็จะคม พยัญอักขระยันทุกตัวคมนะครับผม คมชัดนะครับ คมชัด แล้วก็เส้นเสาอากาศตรงนี้ก็มีความคม คมจนดูตาเปล่าได้เลยไม่ต้องส่องก็ได้นะครับ เส้นเสาอากาศตรงนี้ เลยตัวนะขึ้นไปนะครับ ยันถึงด้านล่างเลยเห็นไหมครับเนี่ย วิ่งชนด้านล่าง จนมาถึงตัว นี้เลยนะครับ ตัวคำว่าตัวชอช้างนี่เลย นะครับที่เป็นเพื่อนนี่ครับ แล้วก็ว่าแล้วก็ดูตัวคำว่าวัด รอเด็กก็จะมีเหมือนกับเส้น วิ่งลงมาอย่างนี้ ที่เขาเรียกว่าเส้นขนแมวหรือว่า เส้นสายฝนก็แล้วแต่นะครับนี่คือเส้นตำหนิพิมพ์ นะครับที่ทางวัดได้ทำ ไว้กับแม่พิมพ์นะครับ นะครับแต่ปั๊มไปนานๆก็จางได้นะครับพี่วินเพื่อน เหล็กกระทบเหล็กนะครับปั๊มไปนานๆก็มีการสึกหรอได้ นะพี่น้องครับ ครับหลวงพ่อทวดก็มีความคมแบบนี้ พิจารณาไปอย่างนี้ครับ เราก็พิจารณาไปด้วยดูดูความเก่าเปรียบเทียบแล้วก็ พิจารณาดู ปีของการสร้างนะครับผม สร้างปีศูนย์ห้านี้ก็หกสิบ เศษแล้วนะครับพี่วินเพื่อน หกสิบปีขึ้นนะครับหกสิบปีผ่านมาแล้วนะครับปีสองพันห้าร้อยห้า นะครับนะครับความคมชัด นะครับ ขอบตัดนะครับขอบข้างๆนี้เหมือนกับเป็นเหมือนกับปั๊มซ้ำเห็นไหมครับ นี่ครับเหมือนกับปั๊มซ้ำเลยเนี่ย จะเป็นร่องวิ่งขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ เหมือนกับปั๊มซ้ำนะครับพี่น้อง มาถึงด้านล่างเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเห็นไหมครับเป็นรอยสักๆตรงนี้จะเป็นรอยสักๆเหมือนกับปั๊มซ้ำ นี่ครับด้านนี้ก็เหมือนกัน อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องครับพิจารณาไปดูไปด้วย นี่ครับ เป็นแบบนี้ อ่าไหมครับ มาดูขอบตัดนะครับพี่พินเพื่อน นี่ครับขอบตัดอ่า นี่ครับขอบตัดมาดูสุดๆเลย บางท่านก็บอกว่า จะมีตรงนี้จะเป็นร่องมาอย่างนั้น อ่าก็แล้วแต่นะพี่วินเพื่อนครับ เพราะว่าสร้าง ถ้าเป็นถ้าสร้างมาเหมือนกับที่ระบุไว้ว่าสร้างหนึ่งแสนองค์ขึ้นไป มันก็อาจจะ เกิดขึ้นได้นะครับกับแม่พิมพ์นะพี่วินเพื่อนครับ พิจารณาดูด้วยนะครับพี่น้องเพราะว่าเหล็กเหล็กกระทบเหล็กผมว่าไม่เหลือหรอกครับ กระดาษน้ำเซาะหินยังก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับขอบตัด เป็นเส้นอยู่นะครับเป็นเส้นฟันเหมือนกับฟันเฟืองนะครับพี่บินเพื่อน ตรงนี้ก็จะเป็นนูนขึ้นมาหน่อย นะครับขอบตัด ขอบตัด ครับประมาณนี้ขอบตัด ดูด้านนี้ ครับ ขอบตัดยังมี รอยตัด ครับเห็นได้ชัดอยู่นะครับเป็นรอยฟันเฟืองนะครับฟันเฟืองของแม่พิมพ์ ของ เครื่องจักรเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ยังเป็นทางฟันเฟืองอยู่ เหมือนกับฟันเฟืองแหละที่เขาเรียกกัน ผมก็เรียกแต่ฟันเฟืองนะครับมันก็เหมือนฟันเฟืองจริงๆมาดูใต้ฐาน อ่านี่ครับขอบตัดใต้ฐานเห็นได้ชัดเลยไหมครับเนี่ย นี่ครับขอบตัดใต้ฐาน เพราะว่าเป็นพระหล่อพระปั๊มนะครับพี่เพื่อน นี่ครับเหมือนกับเป็นเสี้ยนนะครับอยู่ใต้ฐาน ส่องดูงี้เหมือนกับเป็นเส้นเสี้ยน เป็นหยาบหยาบครับเออเป็นหยาบหยาบจะไม่เรียบนะครับพี่เพื่อน อันนี้ครับจะเป็นหยาบหยาบอย่างนี้ ขอบข้างจะเป็นหยาบหยาบนะครับจะไม่เรียบนะครับพี่เพื่อนครับเป็นหยาบหยาบ มืดแล้ว วันนี้ครึ้มนะครับผมพายุเข้า ครึ้มทั้งวันเลย ผมชอบแต่ตัวทอนะครับเส้นในหน้าแข้งหลวงพ่อจะมีเส้นเหมือนกับ เส้นแตกลงมาอย่างนี้แตกเฉียงมาเห็นไหมครับเนี่ย นี่แต่แข้งนี้เห็นชัดเลย ไม่แต่แข้งก็เห็นเห็นไหมครับ นี่ครับ อ่าทอใหญ่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง <laughs> อ่าดูพอสมควรหอมปากหอมคอ อ่าไม่บวมนะครับพระไม่บวมอ่าเพราะว่าไม่ใช่พระถอดพิมพ์มา อ่าถ้าพระถอดพิมพ์นี้จะบวมนะครับพี่เป็นเพื่อน อ่านี่ไม่บวมนะครับ พระมีน้ำหนักพอสมควร นะครับพิมพ์ใหญ่นี่ครับ ดูอย่างนี้นะครับขอบตัด เห็นได้ชัดไม่ต้องส่องก็ได้นะครับพี่น้องครับ เนี่ย พิจารณาไปด้วย พระองค์นี้ผมได้มาจากพี่ท่านหนึ่งอยู่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับนี่ครับเช่าบูชา กับพี่ท่านหนึ่งอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มาเมื่อปีที่แล้วเอง ช่วงโอ้ไม่ใช่ปีที่แล้วเมื่อช่วง สถานการณ์นั่นแหละครับเมื่อสองปีสามปีที่ผ่านมาครับพี่พินเพื่อนประมาณนี้สามปี นะครับเอาละครับท่านใดมีก็เก็บไว้นะครับของดีหลวงพ่อทวดหรือว่าของดีหลวงปู่ทวดเรา นะครับ มีไว้ไม่ตายโหงนะครับผมว่ากันว่าอย่างนั้น นะครับของดีหลวงปู่ท่านมอบให้ลูกหลานให้สืบทอด นะครับผมสืบทอดเก็บไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับ มีท่านไว้ก็อุ่นใจยิ่งขับรถขับลา ผมนี่แคล้วคลาดมาตลอดนะครับผมห้อยหลวงพ่อทวดมาตลอดนับถือท่านมาก นะครับคาถาท่านก็ท่องได้ตั้งแต่โอ้โห ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนนนะครับ <laughs> ท่องท่องคาถาของท่าน นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา สาธุครับ ครับผม อี พี นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะพี่เป็นเพื่อนครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟัง อี พี นี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ